ก็มาถึงที่สำนักงานใหญ่ด้านในแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เบิกสินค้า สั่งซื้อสินค้าตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น shelf ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันค่ะ ค่ะ ตรงจุดนี้นะคะจะเป็น shelf วางสินค้านะคะ บริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิลด์ไวด์นะคะ เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพมากกว่า 50 รายการเลยนะคะทุกท่านแล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ ตัวนี้ดีโชวีนะคะ หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลกระดูกและข้อนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้าที่มีกระแสมากๆนะคะ เคสทุกเคสทุกรีวิวนะคะทานแล้วได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคดูแลดวงตานะคะ ผลิตภัณฑ์ดีเกานะคะฟื้นฟูโรคเกาต์ตรงจุดนะคะ ลูกค้านะคะทุกท่านนะคะมั่นใจได้เลยนะคะ ถ้าสั่งซื้อสินค้ากับเจี๊ยบนะคะรับรองได้ของแท้ทุกกล่องแน่นอนค่ะ ใครที่มีปัญหาอยากสั่งซื้อสินค้า อยากสอบถามโปรโมชั่นอยากปรึกษาอาการนะคะ โทรเข้ามาที่ 0988314436 0988314436 เจี๊ยบรอรับสายให้คำปรึกษาทุกท่านอยู่นะคะ